อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ นะครับ วิชาฟิกก่อน นะครับ เอาฟังให้ดี นะครับฟังให้ดี ปัญหาที่หนึ่ง นะครับ ถามว่า ต้องเรียงลำดับจากข้อ1ถึงข้อ5ตรงกับภาษาอาหรับว่าอย่างไร อีกครั้งนะครับ ต้องเรียงลำดับจากข้อ1ถึงข้อ5ตรงกับภาษาอาหรับว่าอย่างไร
อัตตัตตีบูอะลามะซะกัตนาฮู
ครับถูกต้องครับ10คะแนนครับ ชัดเจนจริงๆนะครับล้างมือทั้งสองข้างตลอดจนถึงข้อศอกตรงกับภาษาอาหรับว่าอย่างไรอีกครั้งนะครับล้างมือทั้งสองข้างตลอดจนถึงข้อศอกตรงกับภาษาอาหรับว่าอย่างไร
วัสลูยะไดนีมะอัลมิรฟะกัยนี
ถูกต้องครับ10คะแนนครับ วิชา เตาฮีดถามว่า อิฮซานคืออะไร อีกครั้งครับ อิฮซานคืออะไร10วินาทีครับ
อิฮซานคือการรู้สึกในเจตนาที่ดีพร้อมกับความบริสุทธิ์ใจ
ถูกต้องครับ10คะแนนครับ วิชาเตาฮีดเช่นเดียวกันถามว่าให้นักเรียนบอกคุณลักษณะของบรรดามาลาอิกะห์ ข้อที่1ข้อที่3ข้อที่5มาให้ถูกต้อง ให้นักเรียนบอกคุณลักษณะของบรรดามาลาอิกะห์ข้อที่1ข้อที่3ข้อที่5มาให้ถูกต้อง10วินาทีครับ
1บรรดามาลาอิกะห์ถูกบังเกิดด้วยรัศมี 3บรรดามาลาอิกะห์ไม่เป็นเพศชายเพศหญิง 5บรรดามาลาอิกะห์ ปฏิบัติตามคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์
ถูกต้องครับ10คะแนนครับ ต่อไปเป็นวิชาอัลกุรอานนะครับ ถามว่า ภาษาอาหรับต่อไปนี้มีความหมายภาษาไทยว่าอย่างไรอยู่ในสุเราะห์อะไรอายะที่เท่าไหร่ อิฮดินัสซิรอฏอลมุสตะกีมอีกครั้งครับ ภาษาอาหรับต่อไปนี้มีความหมายภาษาไทยว่าอย่างไรอยู่ในสุเราะห์อะไร อายะที่เท่าไหร่อิฮดินัสซิรอฏอลมุสตะกีม10วินาทีครับ
โปรดชี้นำเราสู่แนวทางอันเที่ยงตรงเถิดสุเราะห์ฟาติฮะห์อายะห์ที่6
ครับถูกต้องครับ10คะแนนครับ ปัญหาสุดท้าย ของเธอในรอบนี้นะครับถามว่า ความหมายภาษาไทยต่อไปนี้ตรงกับภาษาอาหรับว่าอย่างไรอยู่ในสุเราะห์อะไรอายะที่เท่าไหร่ พระองค์ไม่มีบุตรและไม่เป็นบุตรของใครอีกครั้งครับ ความหมายภาษาไทยต่อไปนี้ตรงกับภาษาอาหรับว่าอย่างไรอยู่ในสุเราะห์อะไรอายะที่เท่าไหร่ พระองค์ไม่มีบุตรและไม่เป็นบุตรของใคร10 วินาทีครับ
ลัมยะลิดวะลัมยูลัด สุเราะห์อัลอิคลาสอายะที่3
ถูกต้องครับ10 คะแนนครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์เมื่อ เอาขึ้นไม่ได้ก็เอาลง <laughs> นะครับ นั่ง เอาฟังคำถามให้ดีนะครับวิชาศาสนประวัติก่อนนะครับวิชาแรก ถามว่า แม่นมของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมชื่ออะไรอีกครั้งครับแม่นมของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมชื่ออะไร10 วินาทีครับ
ฮาลิมาซาดิยะ
ถูกต้องครับ10 คะแนนต่อไปคำถามที่2นะครับ มีเหตุการณ์สำคัญอะไรเกิดขึ้นกับนบีเมื่ออายุต่อไปนี้ 1 6 ขวบ
มารดาเสียชีวิต
2 12 ขวบ 3 4 ขวบ 4 30 ปี 5 40 ปี อีกครั้งครับมีเหตุการณ์สำคัญอะไรเกิดขึ้นกับท่านนบีเมื่ออายุต่อไปนี้ 1 6 ขวบ ตอบเลยครับ
มารดาเสียชีวิต
12 ขวบ
ติดตามลงไปค้าขาย
4 ขวบ
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้มาลาอิกะห์ทำการผ่าท้องของท่านเพื่อกิเลสหยาบและสิ่งไม่ดีออกจากตัวท่านจนหมดสิ้น
30 ปี
เป็นหัวหน้าองค์การพิทักษ์สาธารณภัยประชาชน
40 ปี
ได้รับวะฮีหรือการแต่งตั้งให้เป็นรอซูล
ตอบเหมือนอยู่ในสมัยเดียวกันเลยนะครับถูกต้องครับ10 คะแนน โอ้เยี่ยมมากเยี่ยมมากความจำดีนะครับต่อไปเป็นวิชา <laughs> ตะซะวุฟ นะครับ ให้นักเรียนบอกความหมายของดูอาต่อไปนี้ บิสมิกัลลอฮุมมะอามูตุวะอะฮยาอีกครั้งครับให้นักเรียนบอกความหมายของดูอาต่อไปนี้บิสมิกัลลอฮุมมะอามูตุวะอะฮยา10 วินาทีครับ
โอ้อัลลอฮ์ข้าพระองค์ตายนอนหลับและข้าพระองค์มีชีวิตขึ้นตื่นนอนด้วยพระนามของพระองค์
ถูกต้องครับ10 คะแนนต่อไปคำถามที่2การปฏิบัติดีต่อบิดามารดาหมายถึงอย่างไรอีกครั้งครับการปฏิบัติดีต่อบิดามารดาหมายถึงอย่างไร10 วินาทีครับ
การมีความกตัญญูกตเวทีต่อท่านทั้งสอง การปฏิบัติเอาใจใส่เอาอกเอาใจท่านทั้งสองดูแลท่านทั้งสองไม่ทอดทิ้งท่าน
ถูกต้องครับ10คะแนนไม่ตกเลยสักตัวหนึ่ง <laughs> นะครับเอาต่อไปเป็นวิชาอัลฮะดิษ วิชาอัลฮะดิษนะครับ ฟังให้ดีคำถามแรกถามว่า จากตัวบทฮะดิษที่ว่า มันกานะยุมินูบิลลาฮิวัลยอมิลอาคิริฟัลยุคริมไดฟะฮู อยากทราบว่าผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และวันอาคิเราะห์นั้นต้องทำอย่างไรบ้างอีกครั้งครับ
ต้องให้
มันกานะยุมินูบิลลาฮิวัลยอมิลอาคิริฟัลยุคริมไดฟะฮูอยากทราบว่าผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และวันอาคิเราะห์นั้นต้องทำอย่างไรบ้าง10วินาทีครับ
ต้องให้เกียรติแก่แขกผู้มาหา
ถูกต้องครับ10คะแนน ดังๆหน่อยเอาต่อไปคำถามที่2จากตัวบทหะดีษที่ว่า ตอลบุลอิลมีฟารีดอตุนอะลากุลลิมุสลิมินหะดีษนี้สอนให้เรารู้เกี่ยวกับเรื่องใดอีกครั้งครับ จากตัวบทหะดีษที่ว่าตอลบุลอิลมีฟารีดอตุนอะลากุลลิมุสลิมินหะดีษนี้สอนให้เรารู้เกี่ยวกับเรื่องใด10วินาทีครับ
การศึกษานั้นเป็นสิ่งจำเป็นแก่มุสลิมทุกคน
จริงๆด้วยนะครับเป็นความจำเป็นของเราทุกคนถูกต้องครับ10คะแนน ต่อไปเป็นวิชาภาษาอาหรับ ภาษาอาหรับนะครับสองคำถามเหมือนกัน ฟังให้ดี กอฟ บวกฟัตฮะ บาบวกกัสรอ ลามบวกฟัตฮะอ่านว่าอย่างไรอีกครั้งครับ กอฟ บวกฟัตฮะ บาบวกกัสรอ ลามบวกฟัตฮะอ่านว่าอย่างไร10วินาที
กอบีลา
ถูกต้องครับ10คะแนนต่อไปคำถามสุดท้าย นะครับของเธอในรอบนี้นะ คอ บวกฟัตฮะ รอ บวกฟัตฮะมีมบวกฟัตฮะอ่านว่าอย่างไรอีกครั้งครับคอ บวกฟัตฮะรอ บวกฟัตฮะมีมบวกฟัตฮะอ่านว่าอย่างไร10วินาทีครับ
คอรอมา
ถูกต้องครับ10คะแนน ภาษาใจไม่ค่อยดีพอครูเงียบนะครับใช่ไหมให้สลามครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์เยี่ยมมาก